คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีชาว 45 นาทีทุกท่านเลยนะครับ นี่คือการวิเคราะห์สกอร์ฟุตบอลสูงครึ่งแรก 45 นาที by Steve นะครับ โอเคครับ ก่อนจะพาไปตัวของผมวันนี้นะ เราไปสรุปผลตัวที่ให้ไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ตัวที่ให้ไปเมื่อคืนลีกเยอรมันท้องถิ่นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ เป็นการเปิดบ้านของเนิร์นแบกรับการมาเยือนของ TSV เลนลีช คู่นี้เนี่ยครึ่งแรกยิงนาทีที่ 19 นะครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่งนาทีที่ 24 นะ ก็ยิง 2 ลูกครึ่งแรกแบบนี้ก็กินสิครับ ครึ่งหลังยิงเพิ่มไปอีก 1 ลูกนะครับ จบเกมเนี่ยจบที่สกอร์ 3-0 ยิงทั้งหมด 3 ลูกนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะครับที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์ฟุตบอลนะ มีการแจกเทคนิคต่างๆให้นะครับ แล้วก็มีการเชียร์บอลกันเกือบตลอดทั้งวันเลยนะ ใครที่สนใจเนี่ยก็แอดมาได้เลยนะครับ ทีนี้เราไปสรุปผลงานรวมในกลุ่มเมื่อคืนกันหน่อยครับ ผลงานรวมเมื่อคืนในกลุ่มก็ต้องบอกว่าสวยงามนะครับ ก็ไม่มีตายเลยนะ ถือว่าบวกกันสวยงามนะครับ โอเคครับ พาไปตัวของผมวันนี้นะ วันนี้พาไปลีกไอซ์แลนด์เออร์วาสเตล เวลา 02:15 นาทีนะครับ เป็นการเปิดบ้านของวาเลอร์เรดยาวิกรับการมาเยือนของ FH ฮัฟนาฟอร์นานะครับ คู่นี้เนี่ยราคาเปิดมาอยู่ที่ต่อ 0.5 ราคาผู้ถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.85 ถ้าเสมอจ่าย 3.75 ถ้าเยือนชนะจ่าย 3.50 ราคาสูงเปิดมาที่ละ 3 ลูกนะ ราคาพู 1.85 ของบอลที่ต่อ 0.5 เนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราพาไปดูกันที่ราคาไหลกันหน่อยครับ คู่นี้เนี่ยราคาไหลลงนะครับ เหลือต่อปปนะ ราคาพูถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.50 ขออภัยครับ จ่าย 2.05 ถ้าเสมอจ่าย 3.60 ถ้าเยือนชนะจ่าย 3.10 ราคาสูงยังคงอยู่ที่ 3 ลูกนะครับ ราคาพู 2.05 ของบอลที่ต่อปปเนี่ย เป็นราคาที่บ่งบอกได้ว่าทีมต่อเนี่ยจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ ทีนี้เราไปดูกันที่สถิติครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ 10 นัดหลังสุดต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ ไม่เคยจบต่ำกว่า 2 ประตูเลยนะครับ อีกทั้งยังเป็นการยิงครึ่งแรกเนี่ย ไป 7 นัดนะครับ ยิงครึ่งแรก 7 จาก 10 นัดหลังสุด อีก 3 นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกก็ไปยิงครึ่งหลังเกิน 2 ลูกนะ แล้วก็เป็นการ ยิงของทั้ง 2 ทีมเลยนะ ก็ยิงเยอะเสียเยอะทั้งคู่เลยนะครับ สถิติวันนี้ถือว่าสวยงามมากครับ ทีนี้พาไปดูกันที่สถิติทีมเจ้าบ้านกันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดทีมเจ้าบ้านเนี่ย เคยจบ 0-0 ครึ่งแรกแล้วไปยิงครึ่งหลัง 1 ลูกเนี่ยแค่นัดเดียวนะครับ ส่วนอีก 9 นัดที่เหลือเนี่ยเป็นการยิงครึ่งแรกไป 7 นัดเลยนะ ส่วนอีก 2 นัดที่ไม่ยิงครึ่งแรกเนี่ยก็ไปยิงครึ่งหลังเกิน 2 ประตูนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ยิงเยอะมากแล้วก็เสียเยอะมากด้วยครับ ทั้งยิงทั้งเสียแทบทุกนัดเลยนะ ทีนี้ไปดูกันที่สถิติ ทีมเยือนกันครับ สถิติทีมเยือน 10 นัดหลังสุดเคยจบ 0-0 เนี่ยไปแค่นัดเดียวนะครับ แล้วก็เคยจบ 0-0 ครึ่งแรกแล้วไปยิงครึ่งหลัง 1 ลูกเนี่ยอีก 1 นัดนะ ส่วนอีก 8 นัดที่เหลือเนี่ยถ้าไม่เป็นการยิงครึ่งแรกก็จะไปยิงครึ่งหลังเนี่ยเกิน 2 ประตูนะครับ ก็เป็นทีมที่เสียค่อนข้างเยอะด้วยนะ ทีนี้พาไปดูที่สถิติครับ วาเลอร์เลดยาวิกเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 มีอยู่ 21 แต้ม เตะไป 14 นัด ยิง 25 เสีย 24 ประตู ส่วน FH ฮัฟนาฟอร์นาเนี่ยอยู่อันดับ 10 นะครับ มีอยู่ 11 แต้ม เตะไป 14 นัดเท่ากัน ยิง 16 เสีย 23 ประตู ก็ต้องบอกว่าเสียกันค่อนข้างเยอะทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจากราคาและสถิติวันนี้เนี่ยก็บ่งบอกได้ว่าวันนี้ทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมเยือนนะครับ แล้วก็รับประกันการมีประตูอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มย้ำอีกครั้งนะครับ แอดมาได้เลยนะครับที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ